เดี๋ยวคลิปนี้เฮาสิมาลุ้นไปนำกัน สัปเหร่อสิแพ้เดิมพันเมีย หรือเมียสิแพ้เดิมพันครับ เอาชีวิตคู่เข้าแลกเลยครับ <coughs> สิไปขันหยังตอนนี้ ขันออกอยู่บ่
ขันออกอยู่ตอน
โอ้ เบิ่งน็อตกับคนละเบอร์ มันก็คุ้มขันอยู่ เอา เอา
น้ำมันไป
เอาทัดแรงดันอีก เอา เทสแรงดันอีก โอ้ เบิ่งน้ำมันพุ่งปิดๆ เลย
น้ำมันคือบ่ออกล่ะ
โอ้ แรงดูดคือดีแต่ว่า
น้ำมันคือบ่ออก
มาแล้ว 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 มาแล้วมาเลย
มาแล้ว
งานแต่งคนจน เดี๋ยวมึงได้รู้หมด เดี๋ยวมึงได้รู้
ถ้าคลิปขึ้นกับค่าอะไรมาได้ค่าอะไร
มันว่าถ้าติดนี่บ่เอาหยังหลายดอก บ่ต้องใช้หนี้ วัดว่าเลย
ตักน้ำมาแรงใส่อันนี้นะ
เฮ้ย มันติดก่อน จะไปฝ่าวมัน ให้แต่มันติดก่อนนะ โอ้ กูสิได้เอาป้ายสัปเหร่อการช่างเนี่ยไปลงอาคมเนี่ย
เครื่องจะเอามาโลดเครื่อง
ไปลากมาเลยเด้อ อยู่บ้านเด้อ ค่าแรงเท่าใดก็คิด
เครื่องจะเอามาเลย
แต่กุญแจมันก็ยังจับบ่ถืกเบอร์อยู่ พุ้นน่ะ มันเบอร์ 17 มันก็ไปคุมเบอร์ 19 อยู่นั่นล่ะ
17 มันกับเขาที่ยากๆ เนาะ
โอ้ย กุญแจกับกุญแจแถมเนาะ ไม่กุญแจซื้อเนาะ
อ้าว แล้วเด้นี่
เอ้า บ่ได้ว่าเด้ล่ะ
กูอยากหัวเด้
เบิ่งแต่คันเร่งก็กินขาดแล้วครับ คันเร่งโช้คนี่ ธรรมดานี่ มันขึ้นได้บ่ล่ะ เอ้า เอามาลุ้นพร้อมกันครับ สิหมู่สิจ้า สิได้เป็นช่างใหญ่ ติด ติด
แรกอาจจะบ่ติด น้ำมันบ่ทันไป
โอ้ย โอ้ เสียงม่วนปานนั้น เฮ็ดจั่งใดก็ติด เอ้า มาลุ้นกันพี่น้อง เอา เฮ้ย มันไล่น้ำมัน ไล่น้ำมัน
ไล่น้ำมัน ไล่น้ำมัน
เอา เอา
โอ้ย พันน็อตนี่ โอ้ หามเลย
น็อตอิหยัง โอ้ น้ำมันบ่ทันเข้า โอ้ ตาย ตาย ตาย
มาถ่ายเออ อย่าอายคนเด้อ
เอาไปได้หมด มาได้เข้า เป็นตาติดได้บ่หั่น เสียงมันคือจน
คือมึงสิหา
คือมึงสิอายคนนี่นะ ฮั่วบ่ ฮะ ฮั่วบ่
คันบ่เนี่ย
เอาใหม่พี่น้อง มันต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
โอ้ย แต่กระช่างเขาก็หลายรอบอยู่
มันบ่แม่นว่าทีเดียวติดเลย มันเกินไปแล้ว
ทีเดียวติดก็โพดไปแล้วเว้ย น้ำมัน
เอา มาแล้ว เอาลุ้นพร้อมกันครับ
น้ำมันไป
ฮึด ฮึด
นี่หัวฉีดมันเสียว่ะ
ฮึด
อู้ ตอนแรกอัดย่างที่
เฮ้ย อีก 10 เทื่อ อีก 10 เทื่อ อีก 10 เทื่อ แน่นอนเลย ติดแน่นอน อีก 10 เทื่อ
ซ่อมอีก 10 เทื่อเหรอ
อีก 10 เทื่อ ใกล้แล้ว มันควนแล้วเด้ มันหั่น
ควนอยู่
มันควนมาแล้ว
บ่ รถแฮงมันก็ติดยาก มันต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาพ่วง โอ้ย
เพราะว่า
ไปเฮ็ดวาล์วโตมา
สูบลูกใหญ่ลูกโต ลูกโต มันใส่ลูกโตมา
มันเรียนอยู่เลย กูคือเมียนี่ครับ
ติด ดุด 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 ใกล้แล้ว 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 ใกล้ ใกล้มึงสิเป็นลมแล้ว หมดเอ้ย
ไปอาบน้ำนอนไป
เฮาจัดโต๊ะจีนเฮาหมดเนาะ แต่งเป็นร้านมันเฮาจัดโต๊ะจีน
รถมันจอดโดนจังซี่
เอ้ย จังซี่แหละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เป็นอะไรนะ เอ๊ะ เกิดจากอะไรขึ้นเนาะ มันเป็นนำ
น้ำมันบ่ไปบ่
หมากมันลบบ่คือ นี่แม่หมากเลย
ห่วย เพิ่นคนไปลบหมาก
กูว่าหมากเครื่องมันหายว่าพุ่นน่ะ อีพ่อ ช็อกฉีดหมด <laughs> ไปเบิ่งหยังมัน โอ้ย กูเสียดายปลากินเด้อ <laughs> เสียดายเลย เอ้า ตอนนี้เทสแรงดันก่อนครับ เทสแรงดันโซล่าก่อน มาบ่มา
มันมาค่อยเลย เห็นไหม
เอ๊ะ สิมาใส่มันก็จิตจิตจิตจังซี่ได้ล่ะ มันสิมาส่ำใด
หัวฉีดบ่วะ
เพิ่นหัวฉีด <laughs> หัวฉีดเด้ มันควนมันนั่นล่ะ เอา สิเฮ็ดหยัง สิรื้อหยังบัดนี้
บ่ บ่ บ่
เอาหมุนมัน หมุนมัน เอา
ก็เป็ดเป็ดอยู่นะ ถอดเบิ่งหัวฉีดบ่
เดี๋ยวหัวฉีด เอาจัดไป อย่าให้เสีย
ถอนยากเลยนี่หัวฉีด
เฮ้ย บ่ยากดอก เต็มที่ก็ได้ดูดออกแล้วนะ
มันมีแนวดูดอีก
โอ้ย
มันมีแนวเฮ็ด
พักผ่อนกัน
ไม่แค่หรอมึง
พี่น้องเอ้ย
บ่ติด
มึงอยากไปร้านช่างบ่
บ้า โทษช่างต้น โทษช่างต้นอีกบ่ เดี๋ยวช่างเอี่ยวมา เดี๋ยวช่างเอี่ยวมา เอาว่าคำว่าเดี๋ยวไปนี่ บ่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงนี่ ช่างเอี่ยวนี่
เดี๋ยวนี้คือกำลังตื่น
แต่บักอย่างฟิตเลยเด้ เฮ็ดมาใหม่ ต่างเก่าอย่างแฮงเลย โอ้ เขาว่ามันสิติดแล้วมันทัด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  บ่ เครื่องมันจอดโดนเนาะ จักมันเป็นหม่องใดเว้ย บ่ฮู้เนาะ ก็ว่าแต่วาล์วหลวม วาล์วหลวม
มึงถอดหยังเบิ่ง
ฮะ
ถอดหยังเบิ่ง
เบิ่งแต่น้ำมันมันซื่
อ ถอดหัวฉีดบ่
บ่ได้ถอดแล้ว ถอด
ถอด
จักรอบเบิ่งนะ เขาว่าให้เร่งสุดตั๊ว
ไผว่าเลย แล่นรับเร็วๆ พอถ่ายคลิปเร็วๆ
ผู้ใดโทรมา
บักแดน
อะไร
มึงมาทางนั้นเลยบักเกอร์ แล้วมันสิบ่ท่วมบ่
ถ่ายคลิปพี่ออกเกอร์อยู่
มา ดอกสุดท้าย สุดท้ายที่อ้ายลา เอ้า
เดี๋ยว ลอง ลอง มันก็ฝืดอยู่เลยล่ะ
แน่นบ่ หนักบ่
แน่นหนัก ถ้าบ่ยกว่า
แสดงว่ามันฟิต มันฟิตแฮง ฟิตนำวาล์วมึงแหละ มา เจอกัน ตุ้ม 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 เอ๊ะ เครื่องมันคือเดินเบาแฮงจังวะ นิ่มแฮงเลยพี่น้องเบิ่ง
อย่าไปลงได้อาย
เบิ่งรอบไฟวินมันก็หมุนเด้พี่เบิ่ง พุ่นน่ะหมุน แบบมันเดินเบาได้นิ่มแฮงเลยพุ่นน่ะ ตอนนี้เครื่องติดอยู่นะครับ เร่งจำเลยตอนนี้ แต่ว่าเสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ก็ยังได้ยินอยู่
หัวฉีด หัวฉีด
หัวฉีด เอ้า ลองเบิ่ง หัวฉีด
หัวฉีดอีกแล้ว
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอาลองอีกรอบนึง
บ่อยากเสียเงินหลายนะ
ควรนะ เออ สัปเหร่อการช่างเป็นจังได๋เนาะ นั่นใกล้แล้ว
มันสิติดอยู่เด้ล่ะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาไหม เอาไหม มันมาเร็วหั่น มาแล้ว มันมาแล้ว วะ ดอกนี้บ่อยู่วะ ไม่ มันดังให้เมียป้อนน้ำ โอ้ย มีแฮงขัน
เป็นย้อนหยัง
เอาอีกรอบ อันลองไสยศาสตร์บ่จักหน่อย
ก็ว่าประกอบบ่ผิดนะ
จุดธูปบอกผีบ้านผีเรือนบ่ ไปเซ่นยาปู่บ่ เฮาไปไอ้รบกวนบ้านช่องเพิ่นอยู่นี่ เบิ่งเฮ็ดเฮือนเพิ่นสกปรก
ปั๊มน้ำมันเครื่องมาทำงานบ่
บ่เกี่ยว
เนาะ มันต้องติดคือเก่าเด้อ
ติดคือเก่า ตอนนี้ว่าแรงอัดมึงอันนี้ได้บ่
ฮะ แรงอัดดีอยู่นี่
นั่นมันบ่ได้
ได้
มึงว่ามึงยันบ่ มึงคือหมุนได้ ธรรมดามึงหมุนบ่ได้เด้มึง มึงสิแฮงหลายปานนั้นบ่ แม่นว่า
โอ้ ก็มันบ่ได้เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกใหม่เนาะ
ก็ฮู้อยู่ว่ามันสิบ่เปิดเด้นี่ เบิ่ง มึงหมุนเปล่ามึงยังหมุนได้ ลองหมุนเบิ่ง บ่ต้องยกวาล์ว นั่นน่ะ มึงหมุนบ่ได้เด้
เดี๋ยวนี้มันก็เตะตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กอยู่เลย
เอาแล้วแต่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แฮงๆ มันหันควันมันมาแล้ว ใกล้แล้วมันหันนี่
มาแต่เทื่อแรกอะละควัน
มันมาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาสู้อีกรอบนึง มึงหมุนได้ 1,000 รอบ
ติดลูกติด อย่าอายคน
นั่น นั่น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ไม่บอกแล้วกันเว้ย มันบ่ติด มันไม่ใช่มาไกลแล้ว มันใส่
ให้กำลังใจเนาะ
จะกินอะไร ไอ้ดม
ฮะ
หลานนึงนี่สิกินหยัง
บ่กินหรอก เอ้ย ไปสินอนยิ้มมีความสุขอยู่พอแล้ว มันอิ่มอกอิ่มใจแล้ว จัดโต๊ะจีนเลย บ่เมื่อยบ่ยาก โอ้ 23 นาที ได้ 1,000 วิวอะ
เนี่ย
บักหิ้ง ไปได้บักหิ้งมันเสียงมันซะ
เออมันคือมีแรงอัดอยู่นี่หลายแท้
เฮ้ย
นี่
อัดจังไหน
แต่ว่าเปิดออก
มองไหน
นี่แล้ว
ฮะ
นี่แล้ว มันตันบ่
ว่า มันว่าวยันบ่เนาะ ถามอาจารย์บ่
ถามอาจารย์มึง
เอามึงถามเองไหม
นี่แม่ขั้วมันออกนี่ไหม
สัปเหร่อจะเปิดอู่ซ่อมรถ ตั้งชื่ออู่ว่าอะไรดี แม่นบ่
ถามดีเบิ่งมันเป็นหยังมันคือบ่ติด ถามช่างต้นก็ได้ จูนน้ำมันลงอีกบ่ ยากอยู่บ่ เฮ็ดหยังอยู่
อืม โอ้ ทำไมลูก150มันไม่ติดนี่มันเป็นไร ทำไมลูก150มันไม่ติดนี่ เอามันใส่ลูก150แล้วนี่
<laughs>
มันมีลมออกนะพี่ ลมออกตรงนี้เนี่ย วาล์วยันไหม หรือปกติ ไม่มันบ้าอะไรมันแกะดูมันสตาร์ทไม่ติด <laughs> ตอนนี้ไงก็ไม่ติด เพราะมึงแกะออกไปยัง
แยะเบิ่งซื่อ
ฮะ มีแต่แรงอัดมันมือมันหมุนได้นะพี่ไม่ต้องยกวาล์วนะปกติไหม ฮะ เปิดบ่
เปิดให้ยัง
เปิดมั้ง มันหมุนมันจะหอบแดกเลยมันไม่ติด
อ้าวกุญแจ
ฮะ ซื้อมาทั้งคันนี่3,500ทั้งเครื่องทั้งรถทั้งโครงเนี่ย3,500ถูกหรือแพง ซื้อต่อไหมเข้าทุน เข้าทุน 5,000
FC ให้10,000หนุน
ขี่รถลงมาเอาติล่ะ
FC เขาให้11,000แล้วนี่ทั้งคันนี่เขาให้11,000เลย มันไปบดวาล์วใหม่แล้วนี่ วาล์วก็ไปเปลี่ยนใหม่ฝาก็ไปทำใหม่ ไม่ติดแต่ไม่ได้ยุ่งกับลูกนะ ใช่ มา มันก็จิ๊ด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 อยู่นะ โอ้ ระดับอาจารย์ พี่รู้จักนักต้มตุ๋นไหมนี่
มันเผาได้อย่างเดียวเนาะ มันซ่อมบ่ได้
โอ้ย อยากอายคนปิด เอ้า ได้ถ่ายบ่นี่กล้อง
ถ่าย
เฮ้ย มันได้จักนาทีแล้ว
ครึ่งชั่วโมง